สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เอานี่มาให้เบิ่ง บักหอยนะคะบักหอยจุบ ทะเลอังกฤษนะคะ อันนี้หอมแดงกระเทียมเอ้ย ตะไคร้นะคะเดี๋ยวจะตำเห็ด อ่อมหอยนะคะ อันนี้กับผักกระแยงนะคะหั่นไปแล้วลืมเบิ่งเวลานะคะมันก็2-3 ทุ่มแล้วอยู่ลืมเวลาว่าสิตำเห็ดอ่อมหอยมาสั่น ก็เลยใส่ถุงไว้ว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นเช้านะคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนผักกระแยง นี่ผักกระแยง พี่บูมเอามาให้ <laughs> ใส่ขวดไปนะคะ ตอนนี้ยีนุชก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายนะคะ แต่เช้านะคะตื่นเช้ามายีนุชก็ตำเครื่องใส่ข้าวเบื่อบักพริกหัวหอมตะไคร้แล้วนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะเอาหอยใส่แล้ว อาหารลืมไทยเนาะต่อจากเมื่อคืนนะคะนี่ก็เป็นตอนเช้าเนาะ เอาหอยใส่แล้วนะคะคนนิดหน่อยเพราะว่าข้าวเบื่อมันจะติดกันเนาะค่ะบางคน นะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดแล้วเราค่อยเอาผักใส่เนาะ ตอนนี้น้ำของเขากับอ่อมหอยของเขากับน้ำเดือดแล้วนะคะ เป็นน้ำเอิ้นว่ายังว่ารัวนะ <laughs> เพราะว่าหญิงใส่ข้าวเบื่อเนาะ หอยบะลายนะคะหอยกำนึงนี่แหละ เราก็เอาผักกระแยงนะคะ ที่หญิงนุ่นหั่นไว้เมื่อคืนนี้เนาะ เฮ็ดอันเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลืมมันเวลาจะ3 ทุ่มแล้วค่ะเลยบ่ออมเมื่อคืนนี้นะคะผักกระแยงกับตะไคร้เนาะที่ เตรียมไว้เมื่อคืนนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะซิมรสชาติมันเรียบร้อยแล้วแซ่บมากนะคะ อ่อมหน่อยๆเอาเจาะเข้มๆหน่อยๆนะคะมา อ่อมหอย ทะเลอังกฤษเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ ต่อจากคลิป กินตำบักหุ่งนั่นแหละ นะคะหอยน้อยๆหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเมื่อวานเนี่ยไม่ได้สังเกตนะคะ ไม่ได้ไปสังเกตมันเลยไปสังเกตตั้งแต่หอยนางรมนะคะเมื่อวานนี้ได้มา เต็มกะละมังนะคะกะละมังนี่แหละ นี่เอาทางนี้ไปเก็บนะคะเมื่อวานนี้ แต่มาแบ่งหมู่แบ่งพวกนะคะแต่ว่าได้กินคนเดียวมันหลายเนาะเก็บมาเผื่อหมู่นะคะ อันนี้กับข้าวเหนียวนะคะหนึ่งข้าวเหนียวเนาะ นี่นะคะน้ำอัวรัวเลยนะคะแซ่บๆนะคะ เห็นไหมสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเมนูอ่อมหอยใส่ข้าวเบียร์ใส่ผักกระแยง แซ่บนะคะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ อ่อมหอยบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ